Hallo.
Let's go
สวัสดีครับ
อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเดินเล่นกันดีกว่านะคะ Let's go หลับอีกแล้ว Lekker slapen.
Lekker slapen.
ค่ะพาทุกคนเดินเล่นที่เมืองเดนฮากกันนะคะ ไปเลยอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ทรัมมาแล้ว
Oh, er staat maar doei.
ไปเดินต่อครับ
Hallo. Hallo. Ik heet Welsko. Hoe heet jij? Nou, vertel het maar. Het is heel mooi weer vandaag.
Ja.
De zon schijnt en het is warm. Ha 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 ha. Een bus.
Bus.
Een elektrische bus. Die rijdt op elektriciteit.
Ja.
Wauw. Gaan jullie mee? Kom.
ไปไปไป
Kom.
ไปกันดีกว่าค่ะ
Eh, kom.
Let's go. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะกับมิโกะเวสลีย์และวิลสโกครับ สวัสดีครับทุกคนก่อนเร็ว
Hallo, hallo.
สวัสดีครับ วันนี้ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก องศานะคะ ก็มีแดดให้ตลอดทางเลยนะคะ เราก็เลยจะมาเดินเล่นกันทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเริ่มที่จะสปริงแล้วนะคะ ข้างทางก็จะเห็น ดอกบัวดิน เริ่มผุดขึ้นมาแล้วนะคะ ดอกไม้ข้างทางเนาะ เดี๋ยวจะโชว์ภาพบรรยากาศต่อไปนะคะ ว่ามิโกะเวสลี่เวลสโกไปไหนกันเนาะ เดินไปด้วยกันนะคะทุกคน เดินเลาะเลาะมาด้วยกันค่ะ เดินมาด้วยกันทุกคน เวลสโกโตไหมครับ ตัวโตขึ้นเยอะเลยไหมครับ ทุกคนคะ ดอกไม้ ดอกบัวเอ่อดินนะคะ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน สวยมากเลย เต็มเลยค่ะ โอเค เวลสโกมาถ่ายรูปกับดอกไม้กันดีกว่านะคะ มาลูกมา Let's go สนุกใหญ่เลยนะครับกับป๊าป๊าเนี่ย <laughs> Cuckoo Hello Welska. Hello Welska. What are you doing Welska? <laughs> หมูน้อยของมามา
Lekker drinken. Lekker melk drinken.
หิวใช่ไหมครับ Welska?
Mmm, de loo.
Let's go relax หมูน้อย
Mooi.
relax
Where are we going, Ja?
ไปซื้อของเข้าบ้านซื้อของกินที่
Mm.
ร้านจีนค่ะ
Yes.
Asian Market
<gasps>
Asian Supermarket
Zijn allemaal ambassades. Ik denk, ik weet alleen niet meer.
ก็เป็น โซนของสถานทูตนะคะ แต่ละประเทศเนาะ เมืองเดนฮากนะคะ ก็จะเป็นเมืองเรียกว่าเมือง
Mhm.
ของรัฐบาลนะคะ เมืองทางการเมืองการปกครองเนาะ
Mm.
มีทั้งศาลโลก มีทั้งแหล่งรวมสถานทูตนะคะ
Oké.
Let's go. Help, can you help and alsjeblieft?
Ik ga helpen. Le
Pamper time.
oh. Like to get changed, look. Do you like to get changed?
เปลี่ยน diaper เปลี่ยนแพมเพิร์สหน่อยค่ะ เปลี่ยนแพมเพิร์สหน่อยค่ะ เปลี่ยนแพมเพิร์ส in front of Peace Palace. Papa help now.
Oh, jeans time. Okay, let's do this and then go to Asian market. Aha.
Alright.
Bij de hand, bij de hand. Da, na, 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 na.
ค่ะเราก็เดินผ่านศาลโลกเรียบร้อยนะคะ เรากำลังจะไปที่ในเมืองกันค่ะทุกคน มีคนมีความสุขมากๆเลย เพราะว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็คือ Wells Go นะ Wells Go ไหน Hi you Happy ไหมครับ Happy ไหมครับ <laughs> แฮปปี้เลยครับ โอเคค่ะ ข้างหน้าเราก็ใกล้ถึงในเมืองนะคะ มิโกะกับเวสซี่เวสโก้เนี่ยกำลังจะไปที่ Oriental ค่ะทุกคนโชว์บรรยากาศให้ทุกคนเห็นนิดนึงนะคะ ตลอดการเดินของเราก็หยุดบ้าง พักบ้าง เดินต่อนะคะ ถ่ายรูปบ้างเนาะ เดินต่อไปค่ะ ลมก็ค่อย ลมก็เริ่มเริ่มจะแรงขึ้นนะคะทุกคนค่ะเราถึงแล้วค่ะ Amazing Oriental ค่ะ Asian Supermarket ที่มิโกะกับเวสซี่ต้องมา ค่ะเข้ามาโซนแรกก็จะแบบเป็นผักเยอะเลยค่ะ อืม ผัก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  เอาผักคะน้าดีกว่า ผักคะน้า สามร้อยก็มีแค่สามโล เรียกหอยๆกันนะคะ สามยูโรกว่า อืม โซนเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะกิมจิ ของเยอะอยู่ค่ะ มีกิมจิด้วยค่ะ เอากิมจิมาด้วย ปลาหมึกก็มี กุนเชียง ได้เห็ดนะคะ เห็ดที่อยากจะได้ก็คืออันนี้ค่ะ หนึ่งยูโรกว่า ก็ถั่วงอก สามสิบเจ็ดสิบถูกมาก แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ เอาสักสองอันชอบเห็ดเข็มทอง แล้วก็ พริกค่ะ พริก พริกอันนี้นะคะหนึ่งจุดว่า ทุกคนคะ ขนุนค่ะ หกจุดเก้าเก้า ยูโร สองสามร้อยในแพ็คหนึ่งสามร้อยกว่าบาทค่ะ ไข่นกกระทาก็มี ส่วนของกินเล่นก็เยอะมาก มีลำไยอบแห้งค่ะ ก็มี เจอแล้วค่ะ ใบกะเพราค่ะ สองร้อยกว่าบาทเลย สำหรับอันนี้นะคะ สักหน่อยนานๆที แล้วก็โซนมาม่าค่ะ ทางหมู
Ik heb uh, wat Thaise varken uh, gevonden.
โอ้ Klein klein <laughs> ชอบน้ำจิ้มนี้มากค่ะ น้ำจิ้มแจ่วซันมี่ต้องมีติดบ้านเลย ถุงก็ราคาไม่ต่างมากเท่าไหร่ ขวดใหญ่หมดค่ะ เอาขวดเล็กไปก่อนแล้วกัน เส้นนี้นะคะ นี่ก็ชอบ คล้ายเส้นขนมจีน ข้าวเหนียวค่ะ โซนเส้นโซนข้าวเงี้ยนะคะ เยอะมาก เอาข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ จุดห้าเริ่มเต็มแล้วครับ เริ่มเต็มแล้วครับ มี product thai เยอะเลยค่ะ สี่จบนะคะ คือ หกสิบสามยูโร โอเคค่ะ เราก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็อยู่ที่ หกสิบสาม ยูโรนะคะ ก็ช็อปเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเริ่มมืดแล้วค่ะ เดี๋ยว curfew time นะคะ รีบไปรีบกลับ ลมก็แรงค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้มิโกะกับเบสซี่มาโชว์ทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะ โชว์ภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Take care bye bye love love.
สวัสดีครับ